ร้านค้าก็มาแล้ว ยายมาขายบักหุ่งบักเขียบครับผม แปลว่าก็คนยำก่อน คนแล้วคนอีกครับผม <laughs> ครับ มาเถอะ
หาสิ
มา
หานี่เขาก็บ่ได้มาตัวน่ะ
นั่นได้พานั่นร้านค้าว่าท่านมาครับผม ร้านขายของ20 บาทก็ยังมาทัดมาอ่ะเตรียมร้านไว้ก่อน
สักข่อยนี่
ฮะ
งานแล้วว่า เพิ่นว่ามาหยังตะเว็นแท้ เฝ้ามาเฝ้าไป
ก็หมดแล้ว เดี๋ยวขายบ่ทันครับผม เพราะว่าเดี๋ยวตาหน่อยไปรับลูกแปลว่านั่งขายท่าครับผม โอ้มีบักหอกบักฮุงครับผมบักฮุงบักพริกปลูกเองครับ นี่บักกอกบักแซวบักโอ้ยบักฮุงบักเขียบแบบบ้านๆเฮานี่บักกอกเอาบักกอกคือสุกแล้ว
ขอบทุกเจ้าหัวปีจ้ะ
สุกเต็มหัวปีเลยครับผมบักกอก
ทุกเจ้าหัวปี
บักบกก็มีพาเองอย่างดี
อะไรอะมีอะไรอะ
มาดูพืชผักสวนครัว
อะไร
บักพริกกองละ5 บาทวะแม่บักเขียบ
เปิดมาตั้งโต๊ะอะไรอยู่
ฮะฮะฮะครับผมจักผู้ใดว่ามาตั้งไปกับบ่ฮู้คือกัน
ไม่ให้ได้กินหรอกเด้อ
ยำครับผม
เออมีแต่ยำ
มีแต่ยำกับไส้กรอก
กระแหนมกันนั่นละ
กับแหนม
นี่กันนั่นนะเมื่อนั้นมันแข็งโพด
ยำ 20 บาทครับ
อันข่อยอันลวกเส้นแล้วบัดนี้
มันลวกสุก
เออ
อย่าลวกมันสั่นหลายเด้อ
ข่อยก็เลยว่าเออต้องแก้ตัวใหม่
ว่ามาบอกอยู่
แม่น
มันอันนั้นโพดบ่
มัน
ยาสม
มันโอ้
เละมัน
เรา
มันเละ
แข็ง
บอกอยู่
เออแมน
มันแข็ง
ข่อยอัน
ครับ
ต้องเฮ็ดให้มันมีน้ำน้ำลวก
เราลวกเส้น ลืม
ข่อยเฮ็ด
แม่นอยู่
ลิมิตของเจ้าของไหม
แต่งวดนั้นคือยังอั่นบ่นี้ว่าซั่นบัดมางวดสองคือยังจั่งซี้ว่ากูต้องไปเว้าว่ามันอยู่ว่าซั่น
ครับ เออบอกเลยไง
ต้องบอกกันตัว
ครับ
ถามก็ว่าเอ้ามันคือแข็งแต่อีแม่ว่าซั่นมันคือบ่คืองวดนั้นว่าซั่น
เออ
เอามา
มันต้องบอก
ประเดิมให้ลูกหลานเลยครับผม
มาแต่ไปนวด
อ๋อแบ่งผู้กันแล้วผู้เฒ่ากับแบ่งผู้กันครับผม
มาแต่ไปนวดนี่
บรรยากาศเดี๋ยว
เออแล้วบ่นั่นดอก
สักพักหนึ่ง ร้าน20 บาทร้านขายลูกชิ้นร้านขายผักขายอิหยังก็เริ่มทยอยออกมานะพี่น้องเนาะ
ก็มักบักพริกแม่ท้อง
เออข่อยก็มักบ่พริกไปยังท้อง
โอเคครับผม
แล้วเสียมาขายแล้วก็ แล้วว่าสิได้มาจอบเราอยู่
ย่าประเดิมให้ครับผม มาแต่เว้นก็ได้ขายแต่เว้นครับ
เออห้วยอีหลีนั่นแหล้ว
<laughs>
มาค่ำบ่ได้ขายเด้
ครับ มาคำลูก
มื้อนี้คนแบบพระ
แม่นเขาเจ้าบ่ทันมาบ่
บวยมาบ่แลงผู้แล้ว
โอ้
ไก่
พอดีละ สารคามบ่ ครับผม เขาเจ้าไปเอาพระบ่ทันมา นี่ ถุงละ20พี่น้อง พอกินอยู่ พอกินมากๆคนแล้ว โดยธรรมดา มาได้ใส่เป็นไงเสิร์ช
เนี่ย หาหยังไว้อยู่บ่
ฮะ
หาฟืนไว้
หาฟืนไว้
เอาคือหาใส่หาฟืนมา
มันก็หาไว้ซื่อๆนั่นล่ะมันตัดกกยูคาตัดหยังไว้อยู่
เนียน คอยพอดมาที เดี๋ยวจะไหนเก็บบรรยากาศให้มึงอีกครับ ให้ร้านค้าหลายๆก่อน วันนี้ไม่ได้กินไส้กรอกเลยไม่ได้ขายไส้กรอกโอ้ ลูกพี่ไม่ได้กินไส้กรอกเลย อ๋อพี่เสื้อเราสิมาตั้งร้าน เรารอตั้งร้านครับผม ตั้งร้าน20 บาท โอเค ใส่ถุงใส่ถุงไว้ ติชมได้นะครับ โอ้ ลุยเลย อยากได้ของเล่นอันไหนไปเอาเลย
เอาของ
เออไปเอาไปเอาเอากับพ่อใหญ่เชิดนะ กลับมาจากเรียนกับแวะร้านของเล่นครับผม ร้านทุกอย่าง20 บาท เอา อุ้ยมีหักแว่นตาพร้อมนี่ อะไรตะกร้า
ตะกร้าอะไร
เอาไหมตะกร้าของเล่นน่ะ อุ้ย อันนี้มันดินเบาเหรอ กระจกผู้ใหญ่หรือของเล่น เอาไปเอา ซื้อของเล่น พ่อว่าเอานี่น่าจะ work กว่านะนี่
ไม่เบอร์
เหรอ หรือจะเอานี่
อะไรน่ะ
ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้
เอาอย่างว่ามากัดแก้มกันเร็วเอาอย่างเอาเร็ว
ปักปัก
เร็วมากัดแก้มคนเร็วเอา
ที่บ้านก็มีนะ
เร็ว กัดแก้มคนก่อนยังเอาเร็ว
เอาเลย ได้ของเล่นแล้ว ร้านค้าก็เริ่มมาตั้งแล้วพี่น้อง อู้ ผักหญ้า
แม่พ่อเอาถุงมาเล่น
<laughs> พ่อเอาถุงมาให้
ลงไป ลงไปเล่นไป
เลิกโรงเรียนมาก็มาขายของกับแม่ นั่งเล่นบัดนี้ ซื้อของเล่นมาแล้ว ครับแม่ เออ เทลงนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อจัดการให้ มันปั้นเฉยๆ ไม่ติด ไม่ติด เอาผู้ใดเหมาไส้กรอก ให้แม่ เจ๊ ครับ ลาบเป็ดอีหยังก็มีนะครับพี่น้อง โอ้ แพรวาสิหมดเลยตัวนี้ มีแหนม มีนี่ โอ้ หมดแอดแซด
ยำเอาจักถุง
นี่บ่เอายำเดียวอันนี้
บ่ เราที่เราซื้อให้ เราจะโอนเงินให้แท้เอง
ใช่ล่ะ
จ้า
ไอ้ปูบ่
เออ
โอ้
แล้วว่าให้ย่าเอาเลยซั่น เออ เนี่ยเราสั่งให้แล้วนี่ อันนี้สองอันนี้ แต่ว่าเราว่ายำน่ะ เราจะเอาจักถุงใดเราเอาซั่น
โอ้ เพิ่นเล่นได้มา
จ้า
เราสั่งมาตลอดกะเดียว
ได้ยังล่ะแม่
ฮอดจันทร์หน้าจังว่ากันใหม่
ครับผม
จ้า
ครับ <laughs> บรรยากาศขายของนำบ้านเฮาพี่น้อง บักมุงบักโม่ก็มีเด้อพี่น้อง ปูปลาหน้าน้ำ ลาบเป็ด นี่ ว้าย บ่อึดแม่ แต่ว่าหาบ่พ้อจักตัว นี่ครับผม ลาบเป็ด แตงโม ซุปบักมุงบักมี่ ตลาดบ้านๆ เฮา 20 บาท ร้าน 20 บาทก็มี ครับ โอเคครับ
เอาไปแล้วเด้อจ้า
ครับผม เก็บบรรยากาศมาให้
เอาไปแล้ว แล้วว่าอยู่ได้แต่ไส้กรอกแล้วซั่น เราอยากแพงหน่อย ไส้กรอกก็มี